เดี๋ยวบอกครับปลาเสือนี่มาเบิ้งเลยเด้อ จับมาเบิ้งเลยเด้อ ปลาเสือพี่น้องนอกที่มีเนาะ ตัวใหญ่ๆครับ นี่พี่น้องปลาที่เราไปดูในช่องโคลองเด่นแฟมิลี่เมื่อเช้าพี่น้องมาเบิ้งก่อนนี่โอ้ พวงละ100เหรอพี่น้องดู นี่
โอ้โหน่าทานมาก
ปลาเดี๋ยวโรยต้นหอมนะน้ำจิ้มซีฟู้ดผู้จัดการกำลัง ตำอยู่เดี๋ยว โอ้ย ปลามาถึงแล้วครับพี่น้องตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านด่านครับ ปลาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าตลาดนี้ของเยอะสุดหรือเปล่าเดี๋ยวถามแม่ค้าหน่อยนั่นเหมือนปลาเลยแบบไม่รู้เต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวได้จัดกันแน่นอน อุ้ยรถถอยรถถอยระวังรถถอย โอ้แม่ค้ากินข้าวอยู่ สวัสดีครับ ตลาดเย็น อันนี้ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมครับที่นี่
ค่ะ
เนาะ ตอนเช้าก็ปลาหลายครับตอนเช้า
ปลาหลาย
ตอนเช้าเนาะกี่6 โมงมาเลยเนาะ
อันนี้ก็มีเยอะเขากำลังมา
อ๋อ
นี่เขามาจากโค้งเย็น
โอ้ปลาเพิ่งมา
แต่ว่าตอนเช้า
ครับตอนเช้า
ตอนเช้าอยู่แต่ว่า
อ๋อ
ตอนเช้าเปิดจากโมง
ปลาเขาก็นั่งตั้งแต่ตี 5เขาก็เริ่มมาเดี๋ยวเพราะว่าเป็นตลาดส่งเขาส่งผักส่ง
โอ้จอด
พ่อค้าแม่ค้าก็ติเต็มแถวนี้เลย
ครับจอดนอนนี่เลยก็ได้เนาะจอดนอนตลาดนี่เลยเนาะ
บอกยังดอกคือไปนอนได้ยังไงนอนกระดอกกระเดือ
นอนกันนอนกันเดีย จอดนอนในรถเลยไหม
เอ้าที่ย่าย
เออมันเอาแล้ว
เดี๋ยวก็เย็นแล้ว
ฝนตกอยู่นะอุ้ยไป
จ้าจ้า
หวานทานสุกนะคะ
อ๋อครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวมาอุดหนุน ปลามาแล้วปลามาแล้วเร็วๆโอ้ย3 โมงกว่าดีใจด้วย อยากที่สุดแล้วครับอยากมากินปลาที่โขงเจียมครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยดูปลาอย่างน้อคือแต่โขงหมูปลาเพิ่งมาปลาหลายครับพี่น้องเหมือนปลาเซเลยพี่น้อง โอ้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอ้เอา GPS จะไม่ดับอีกเหรอ โอ้ปลาหวาน จ้า
อันนี้ปลา
เพราะไม่หอนมันจิโปมบอกครับนะ
อันนี้ปลา
อันนี้ปลาย่อนจ้ะ
ปลาย่อนปลานี่เท่าไหร่ขายยังไงครับนี่ปลานี่
อันนี้100จ้ะ
โอ้
อันนี้
ตัวใหญ่พี่บอกครับปลานางนี่
บ่มีค่ะมีกันย่ามมาเสาจ้ะ
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อันนี้ปลาโคบจ้า
ปลาคบ อันนี้ขายจังไหน
อันนี้200จ้ะ
โอ้
อ่ะถ้ามี
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเด้อ ปลากำลังจะมาพี่น้อง โอ้แมงจีโปมไหม
ให้มันไปพูดเดี๋ยวนี้
อุ้ย วันนี้เธอ
นี่ปลาโกดค่ะ
ปลาเสือ
อุ้ยปลาเสือ อันนี้ปลา โจกปลาโจกต้องบ้านเขามันยังคือปลาแหลมอะ
แม่ตะกร้า
โอ้ปลากดก็มี
เท่าไหร่นั่นนะคะ
100ค่ะ
โอ้
ผู้ใดเห็นตะกร้าปลา
สั่งแสง
ปลานี่มีตัวเดียวบ่ครับปลาเสือนี่มาเบิ่งกันเด้อ จับมาเบิ่งกันเด้อ
ตะกร้าอยู่ใส่
ปลาเสือพี่น้อง โอ้ มี
สั่งอยู่
ไม่อยู่ไสเดี๋ยวนี้ตะกร้าสีดำ
โอ้ ยมันบ่เน่าดอกขายอ่ะคนเพื่อเนี่ยดาว
อันนี้น่ะ
เดี๋ยว อันนี้ปลาครบในเบิ่งไงเด้อ
เอาก็สิเบิ่งตัวสิเอาเท่าใด
อยู่ตีนน่ะเธอ
เบิ่งไงเด้อเบิ่งก่อน
ยังยานมันเน่า
เออ
ปลาเมื่อเช้าอ่ะเธออันนี้ถ้าเป็นโลจะบาทครับ
โลละ300กว่าบาทจ้ะ
ถ้าตัวใหญ่ๆโลเท่าไหร่
อันนี้คันต้นใหญ่ๆก็สิประมาณ320 350
อ๋อมาอื่นเท่าเนาะสิมีเนาะ ตัวใหญ่ๆครับ นี่พี่น้องปลาที่เราไปดูในช่องโคลองเด่นแฟมิลี่เมื่อเช้ามาครับนี่ อันนี้เป็นปลาขบ320
ไม่ที่นู่น
500
ปลาเขาหาเองเขาเอาอยู่
แต่พวกนี้มันจะมีตัวใหญ่นะ โอ้พี่น้องมาแล้วมาแล้วเริ่มเจอปลาดีแล้ว
นี่
ใส่น้ำกัน
มองขายปลาสิมีสมีปะค่ะ
ค่ะย่ำเศร้าเต็ม
โอ้ย่ำเช้าสิมีพี่เด้
โอ้
ขนาดก็มีแต่ในตู้ว่าเจ้า เนี่ยป้าเขาหาขึ้นมาเอง
ครับ
หาขึ้นมาเองเนาะ
เอาต่ออยู่ว่าเพิ่น
ออกเพื่อเองบ่
เอาเดี๋ยวนะอันนั้นทอดกระเทียมเธอเดี๋ยวพี่จะซื้อไปทอดกระเทียมก็ได้เจมนทอดสูตรเจมนซื้อกระเทียมเยอะๆแล้วก็พริก ไทยเม็ด ไปเดินแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึง นี่ สดๆนี่ ปลาเพี้ย ปลาบึก ส้มปลา มัมปลาขี้ปลา ปลาส้ม ตลาดกำลังจะเริ่มครับพี่น้อง โอ้ยกระติกเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปนอนโฮมสเตย์กันไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะแคมปิ้งอ่ะ คนละ100เดี๋ยวหาซื้อปลานี่นะไปทำ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะได้ทานได้ทำหรือเปล่า วันนี้ที่โขงเจียมฝนตกเป็นบางจุดครับพี่น้อง อากาศดีๆตลาดกำลังจะเริ่มเนาะ โอ้ยใครอยากกินปิ้งปลาก็มาซื้อนี่ได้เลยพี่น้องดิ ปลายอนไหมปิ้งหอมๆเลย ปลายอนไม้ละ70โอ้ จ้ะเดี๋ยวเบิกแป๊บหนึ่งเด้อ ปิ้งไก่ปิ้งปลานี่ มันฮ้อนเลย ปลานิลก็มี
ขายสมพัก
ส้มพักก็มีโอ้ คือต้นหอมผักชีหน่อยโอ้สาวอุบลมาพี่น้องเลยสาวลาวใต้ เอาต้นหอมผักชีอ่ะนั่นก็ได้รวมเลย ป้าสาวลาวใต้ งามแท้ <laughs> ลูกสาวบอโอ้ยสาวนึกถึงว่านาเลมาเอาแฟนอยู่ อุบลเนี่ยนะทะเลนี่สาวอุบลสวยนี่เองนะ ชื่ออะไรครับ อะไรนะ น้องออนแอนโอ้ <laughs> น่ารักน่ารักชื่อก็น่ารัก อันนี้ล่ะอันนั้นออนแอนนี่อะไร โอนเอ็น หัวใจเหรออะไรที่โอนเอ็นเนี่ย <laughs> ไปเจอออนแอน น้องออนแอนน่ารักด้วย นะพี่น้องวันเย็นนี้น่าจะสงสัยน้องได้เป็นเมนูนี่แหละเธอ ปลาเนื้ออ่อนปลานางบ่ครับเนาะ
เมียนค่ะ
นี่มัดพวงเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยหนึ่ง
โอ้ได้หลายเนี่ยเอา2 พวงเลยเธอเอาไปทอดเย็นนี้ พี่น้องมาเบิ่งก่อนนี่โอ้ พวงละ100เหรอ ปลานางนี่ครับพี่น้องมันจะเหมือน นี่ชมพูชมพู ทอดกระเทียมนะบอกเลยถ้าไปร้านอาหารเนี่ยจานละ400 500แหละปลานี้เนื้อ แซ่บ เอาเลย ปลานี่หอมทุเรียนเนาะ ไม่ใช่หรือเปล่าอ๋อทุเรียน ก็ว่าซื้อปลานี้แล้วทำไมมันหอมทุเรียน ใครมาซื้อปลาช่วงนี้ได้กินทุเรียนเพิ่มนะครับหอมดี อันนี้แบบนี้เฮ็ดจังไหนเอาครับนี่ ฮะ ลากอวน เรามาถึงถิ่นเลยพี่น้องวันนี้ ได้ปลาวันนี้จัดปลาไม่ตัวไม่ใหญ่แต่พรุ่งนี้เช้าเขาบอกตลาดข้างหน้าข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นตลาดปลาหมดเลยนะ ตอนพรุ่งนี้เช้าเนาะ นี่น้องนี่
ค่ะประมาณ6 โมง
6 โมงนะ
มาทานเลยเนาะตี 5เนาะ
เดี๋ยวตี 5มารอเลย จ้ะแม่ค้าที่นี่ก็อัธยาศัยดีพี่น้องมาเที่ยวกันเด้ออำเภอโขงเจียมครับนะเธอขอบคุณหลายๆครับเด้อจ้ะ นี่เขาบอกตอนเช้าๆตรงนี้จะเป็นปลาหมดเลยเธอดูเนี่ยข้างทางหลังนี่ เป็นปลาหมดเลยเดี๋ยวโรงเรียนจะไปทอดกระเทียม สุดได้สูตรนี่มาโอ้ซื้อแป้งทอดกรอบนิดหนึ่งไม่ได้ใส่เยอะนะใส่แบบให้พอ กระเทียมเราติดกับอันนี้อันจะอร่อย รถตู้จอดอยู่พี่น้องตอนเช้าพรุ่งนี้ผมจะตื่นมานะแล้วก็จะ มาทำเมนูเด็ดๆให้เพื่อนๆได้กินแล้วก็มาซื้อปลาที่นี่เอาตัวใหญ่ๆนะครับพรุ่งนี้จัดแน่นอนเนี่ยเขาบอกพรุ่งนี้เช้าให้มาตี 5มีไหมในรถมีไหมครับสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวครับ
ค่ะสวัสดี FC ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ดูก่อนรีสอร์ทนี่ โอ้เป็นหลังๆเลยครับติดริมน้ำติดน้ำโขงครับ
ค่ะ พี่น้ำโขง
อยู่หน้าปั๊มรุ่งนภารีสอร์ทนะเขาอยู่ในปั๊ม PT
PT
ก่อนถึงอำเภอ
โขงเจียม
โขงเจียมครับพี่น้อง เลยมาปุ๊บหนึ่งมีรีสอร์ทนี่อยู่แต่ว่าเราถามเขารีสอร์ทวันนี้มันตรงกับวันเสาร์
ค่ะมันเต็ม
เต็ม ก็เลยว่างั้นคุยกับเจ้าของเป็นผู้หญิงนะเขาก็ใจดีบอกพี่แล้วผมเป็นรถบ้านเนี่ยมาจอดนอนได้ไหมพี่คิดเงินได้ไหมอ๋อได้
ค่ะ
จอดนอนตรงศาลานี้มีปลั๊กไฟให้
ตรงนี้ศาลาหน้าศาลาเนะ
เขาบอกคิดเท่าไหร่ครับ50 บาท อ๋อผมก็เลยบอกผมมีรถผมมีแอร์นะแต่เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์เขาบอกอ๋องั้นก็80แล้วกัน
อ่า
มีห้องน้ำให้
ค่ะสะดวกสบายค่ะห้องน้ำอยู่ด้านนี้
แล้วปั๊มเปิด24 ชั่วโมงนี่ห้องน้ำ8ห้องมีห้องอาบน้ำด้วย
อ๋อ ปั๊มน้ำมันเปิด24 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าเมื่อกี้ถามพนักงานเขาบอกเปิด24ชั่วโมงนะ
โอ
แล้วเราก็จอดนอนตรงนี้แล้วก็เชื่อมไฟฟ้าได้อาบน้ำอาบท่าก็ไปอาบนี่เดี๋ยวพามาดู
้สุดยอด
ติดริมโขงฝั่งนู้นคือประเทศสปป.ลาว มาทำกับข้าวได้ แนะนำไปแคมปิ้ง ใครมีรถบ้าน
นะมาจอดเลยเนาะ
มาจอดที่นี่
บรรยากาศดีค่ะได้เห็นวิวน้ำโขงด้วย
แล้วก็เจ้าของใจดีมาก เอา50 บาทเองอะ บอกว่าผมมีแอร์นะครับ
ผมบวกมาเพิ่มอีก30 บาท
บอกงั้น80แล้วกันหนูอ๋อใจดีอีก นี่แล้วเราก็มาทำกับข้าวกับปลากันนี่เดี๋ยวทอดกระเทียมที่น้องมาดูน้ำโขงก่อน น้ำโขงทางฝั่งอีสานใต้นะครับพี่น้อง ทางลาวใต้ทางประเทศลาวใต้เนี่ยทางก่อนถึงปากซีเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันจะเขียวครับพี่น้องน้ำโขงนี่เขียวเลยนะเนี่ยดู
อืม
เหมือนทะเลเลยครับนะเราจะมาทำกับข้าวกับปลาตรงนี้ได้เลยนั่งกินนี่ชิวๆนี่หรือจะมาพักรีสอร์ทได้นะถ้ามันไม่เต็ม
น้ำเขียวอีหลีตัวละ โอ้ยเรือยอชต์ใครเนาะจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
มีเหรอ
นั่นน่ะ
เรือตรวจการ เรือตรวจการดิเรือยอชต์
อ๋อ
เรือทหาร โอ้นี่สวยเลยพี่น้อง
โอ
เฮีย้
สวยสวยสวย
นี่ สวย ตอนเย็นนี้สรุปคือภารกิจของเราอีกอย่างหนึ่งคือเธออุ้ยไก่ป่าเธอ
ได้
นู่นน่ะนู่นน่ะ นั่นน่ะวิ่งไปแล้ว
อ๋อ
เป็นฝูงเลย
เนาะ
เป็นฝูงเลย ดูเป็นฝูงนะครับพี่น้อง ผมหนีไปแล้ว นู้นมันไก่ป่าจริงนะเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
อยู่ในป่า เราจะอยู่ที่นี่ซึ่งไม่ไกลจากตลาดที่เรามาเมื่อกี้ประมาณ 700 เมตรผมดูจาก
จ้ะ
GPS 700 เมตรเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเราตื่นเช้าเราไปดูปลากันไปหาวัตถุดิบดีๆถ้าที่นี่คืนละ80อะผมอาจจะอยู่สัก3 คืนนั่นแหละ คือผมเปิดแอร์ได้เต็ม
ทั้งวันน่ะแล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวเนาะ
สติง ชาร์จแบตในตัว ไปเดี๋ยวเรา เคลียร์ของมาแป๊บหนึ่งเธอโอ้ได้ที่พักแล้วครับวันนี้พี่น้องนะ
เหมาะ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 
เหมาะ80 บาท เนี่ยขอบคุณคุณนายครับ ให้ นักเดินทางอย่างเราได้พักในราคาที่ไม่แพงมากที่จริงตั้งใจมานอนนี่นะ เมื่อกี้เพราะว่า
นี่ตั้งใจว่าจะมานอนรีสอร์ทเป็นหลัง
พอพี่ดูในผมดูใน Google
มันอยู่
เขาบอกมันเป็นรีสอร์ท2 ชั้นแล้วมันมีที่อย่างนั้นโอ้ยพอดีเราเช่ารีสอร์ทแล้วเรารถตู้จอดด้านข้างนั้นแล้วก็ทำกับข้าวนั้นตรงนั้นเลย
ค่ะ
แต่พอมาถึงนี่มันเต็มแล้วเราก็เลยถามเขาไปนิดนึงว่าถ้ารถบ้านเราอยู่คิด
จอด
50 บาท
เสียค่าจอดค่ายังไงเออ
ถ้า50 บาทก็ ผมก็สารภาพเลยว่าผมก็มีแอร์ด้วยนะ ก็บอกมัน80แล้วกัน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจัดกันครับ นี่เลยโต๊ะเรา ทอดปลานี่กินข้าวนี่จะดื่มจะกินอะไรก็ ชิวๆไปเลยครับพี่น้องนะ ชุบเลย ปลาด้วยพี่น้อง ก็ไม่ได้หากินง่ายนะ จะแพงนะครับถ้ามันโตมายิ่งแพงกว่านี้นะไอ้ นี่ใช่ปลานางไหมเธอป่ะ นี่เป็นปลาหวานครับพี่น้อง โคตรอร่อยโคตรละอร่อย ทอดกระเทียมพริกไทยพี่น้อง กินเป็นกับข้าวกินกับข้าวสวยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะกินแบบพริกกระเทียมซอยใส่น้ำปลาเนี่ยอร่อยแล้วนะเครื่องปรุงมัน เน้นๆเลย ชื่อว่าทอดกระเทียมก็คือต้องมี กระเทียมนะครับขายไม่ได้เลยพริกไทย
พริกไทย
ผงทอดอเนกประสงค์ใส่นิดหน่อยบางคนชอบเยอะใส่เยอะแต่ผมชอบนิดเดียวให้มันกระเทียมกับพริกไทยเนี่ยมันติดกับเนื้อปลาใส่น้ำปลาโรยไปนิดหน่อย ก็ยิ่งอร่อยดีเธอกระมังเราอยู่ไหนเอากระมังมาเลย นี่ เมียว ปลามีฟันน่าจะเป็นปลาที่กินเนื้ออยู่ครับพี่น้องนะ ใส่ไปเลย โอ้ยเยอะนะ100อ่ะ บ้านหนองหวายขายกิโล300นะครับปลาเนี่ย ขายกิโล300 บาทนะครับปลาพวกนี้
ปลาไอ้ที่เราไปดูเมื่อเช้าอ่ะ ที่ในช่อง Family น่ะ ที่นู่น500ที่นี่
320 พรุ่งนี้เช้าจะไปดูครับ
300
คลิปโรงเรียนอาจจะออกก่อน Family นะ เอามันก็จะเข้าก็เข้าไปซะ รอเข้าตา นี่พี่น้องดูเนื้อใสๆเลยเนียนๆนะครับ ทอดมาพี่น้องผมบอกเลยว่า ตัวหนึ่งกินข้าวได้2 คำอ่ะ ร้านอาหารแถวอยุธยาแถวพวกนั้นนะ ปลาพวกนี้มันจะแพงบอกเลยว่ามันจะแพงมากนะครับนี่ แล้วก็เวลาใส่กระเทียม พี่น้อง ตำไม่อร่อย นี่นะถ้าเราตำเนี่ยมันจะ
ละเอียดไปใช่ไหม
เละไป นี่ ขาดไม่ได้ครับทอดกระเทียมพริกไทยต้องใช้พริกไทยเม็ด นี่ ตำกระเด็นทุบคาถุงเนี่ยมันจะพอดีน้องก็มาดูใกล้ๆเลยนะ นี่ สุดยอดเมนูครับ นี่ ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์อย่าไปใส่เยอะนะครับ มันจะไม่อร่อย มาแล้วพี่น้อง <coughs> ตามด้วยผงปรุงรส ปรุงรสดี จุ๊บ เกลือนิดนึง ผงนัว ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ นิดนึง คนเบาๆนี่คือ บางคนเขาก็จะหั่นปลาก่อนนะเขาจะจืดๆอย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้ <coughs> แป้งของเราพวกนี้เข้าไปใน กับเนื้อนี่ใส่นี่อีกนิดนึงผงปรุงรสครับ หมักไว้สัก10 นาทีก็เนื้อก่อยทอด ค่อยทอด
สุดยอดเมนูชั้นสูงที่สุดเลยครับปลานี่หากินยากมากเชียงราย บ้านหนองหวายขายกิโล300แต่ว่า ต้องไปก่อนหรือว่าต้องจองข้ามปี คนไปทอดแหพญายวีมเนี่ยทีมงานนาเล่เขาเนี่ยเขาไปนี่ เขาต้องแบบ <coughs> ไปแล้วเขาต้องแบบเอ้ยต้องรอมีคนจองเยอะขนาดบ้านหนองหวายขายกิโล300อ่ะที่อื่นกิโล500
10 นาทีแล้วพี่น้องนี่นะ กำลังน้ำมันกำลังได้ที่เลยครับ
โอ้โห
ดู เธอบอกฉันบอกว่าเลยว่าถ้าเธอได้กินนะ ถ้าเธอได้กินนะเธอจะ
อื
คิดถึงอีสานใต้ไปตลอดกาล
ม ไม่อยากกลับบ้านเลยบ่
เธอจะคิดถึงอีสานใต้ไปตลอด เมื่อไหร่ลุงเด่นจะพามาโขงเจียมอีก
อ๋อนึกว่าโอ้ น้องฝ่ายคงสิว่าอยากได้หนุ่มอุบลแท้น้อ
หนุ่มอุบลหาป่ามาเป็นก็มีได้ล่ะ ได้หนุ่มอุบลเสียเพิ่นพาไปเก็บผักหวานที่เฮ็ดจังใด
ก็เอาคนที่หาปลาล่ะ
อ่ะ ซื้อเอาก็ได้ปลาโล
แน่
300หนึ่ง
<laughs> ก็ว่าแล้วเธอสิ
ปลาโถพี่น้องนี่ เนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับพี่น้อง คนเบาๆไฟ จะแรงจัด ทอดให้ปลาเรามันเหลืองๆอลามชาม นี่พี่น้อง มันบอกกันเลยว่ามันกินได้ทั้งตัวทั้งหัวไม่เหลืออะไรทิ้งสักอย่างนะครับ เนี่ย แล้วก็กลิ่นของกระเทียมพริกไทยครับพี่น้อง กลิ่นกระเทียมพริกไทยเม็ดโอ้โหนี่ เนี่ย ดู ดู เดี๋ยวมันจะออกมันต้องออกให้มันเหลืองๆนะครับพี่น้องดู สีสันนี่ครับ กินริมโขงเลยเนาะวันนี้เนาะ นี่แหละ โรยต้นหอมโรยผักชีต้นหอมก็ได้นิดๆบางๆเธอว่าสูงยังนี่ เนาะ
นี่
นี่
ก็ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วครับอันนี้มันกินได้ทั้งเกล็ดนะครับเอ้ยไม่ได้กินได้ทั้งไม่ใช่เกล็ด ก้าง ปลานี่ไม่ได้หาง่ายๆของเรา
กางมันนิ่มกางมันอ่อนเนาะ กางมันเล็ก
ใช้สูตรแบบครัวบ้านทุ่งนะพี่น้องนะโอ้อย่าตกนะโอ้ยตกตัวหนึ่งวะพี่น้อง
เดี๋ยวเราต้องได้ไปหาซื้อกระชอนกับ อันนั้นมาสละ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกโรงเรียนนะครัวสไตล์บ้านทุ่งนี่แหละพี่น้องดู นี่
โอ้โหน่าทานมาก
ปลาเดี๋ยวโรยต้นหอมนะน้ำจิ้มซีฟู้ดผู้จัดการกำลัง ตำอยู่เดี๋ยวที่เหลือทอดต่อเลยเธอ คือกินให้มันแบบ สาแก่ใจอ่ะ ระวังนะระวังถอยไปกล้องถอยไปเลยกล้องถอยไปเลย ใส่กระเทียมให้เยอะๆ มาเดี๋ยวชิมให้ดูตัวหนึ่งอันนี้ก่อนที่จะกินกับน้ำจิ้มแล้วก่อนที่จะเอาอะไรโรยนี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ปลาจากน้ำโขง
เป็นไง
ขนลุก
เอา
ปลาสดๆอย่างนี้เนาะ หัวกินได้
เนื้อปลาหวานปะ
แซ่บ สุดๆแล้วกระเทียมเดี๋ยวค่อยโรยกระเทียมให้ดูเนี่ย พี่น้องเฮ้ย พริกไทยเม็ดมันติดกับปลามาเห็นไหมเห็นพริกไทยเม็ดนะ
เห็นค่ะ มีไข่นำมา
นะ มานั่ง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 ไปหนึ่ง เสิร์ฟพร้อมชิมเสิร์ฟยังไงเธอ
เดี๋ยวไฟใส่อันนี้หน่อยนะ โรยผัก
ต้นหอมเบาๆเนาะ
เออ เออ อ่ะแต่งหน้าจักหน่อย ใส่ผักช
ใส่ต้นหอมเข้าไป
ี
นี่ไหมเธอโรยนี่หน่อย
อันนี้โรยอันนี้โรยอีก
อ่ะช้าๆ ปะทุปะทุโอ้โห
อื ม พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ซื้อปลามาก็200นะพี่น้องนะ <coughs> เหลืออีกครึ่งจานชิมดูเลยน้ำตักน้ำจิ้มดู
ค่ะ
น้ำจิ้มวันืนี้เจ๊ฝ้ายทำเองครับ
อ มจะแซ่บค่ะ
พี่น้อง
เติมน้ำจิ้มเติมน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด
อืม อู้เหนียวตุยตุย
โอ้มันคือเหนียวคักเหนียวแน่แท้
เหนียวเอาตุยตุยเลย
อ่ะเธอลองชิมดูเลยให้โอกาสเธอก่อน
เป็นยังไง
พี่อยู่ข้างหลัง ฟังเสียงเอาละกันพี่น้องเขย่าแล้วนะเขย่าแล้วนะเนี่ยฟังเสียงเอาละกัน ฟังเสียงเอาละกันเด้อ
อืม อู้ ซิมแบบธรรมดาก็เนาะ อืม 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 เนื้อปลาที่สุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครทอดใครทอด
อืม
เชฟจากภูเขา ที่เชียงรายเนี่ยนะเชฟคนบนมาจากบนดอยที่เชียงรายนั่นน่ะ
ไม่ได้คิดถึงหน้าเชฟเลย
นะ
คิดถึงหน้าผู้บ่าวอุบล เป็นไดวะได้มาหา
แหม
คุณเลย
เดี๋ยวยึดหมดเลยเดี๋ยวยึดเลย
อืมอร่อยมากค่ะอืม
นะครับมีโอกาสพี่น้องนี่ดูผมขอแนะนำเลยนะมา ทางนี้ลองซื้อปลาพวกนี้เราไปทอดกระเทียมแบบนี้ครับไม่รู้ว่าจะขายจานเท่าไหร่
อืม ถึงว่าที่เชียงรายขายจานแพงมากเนาะ
น้ำจิ้มของผู้จัดการเขานี่
โอ้เด็ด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 สุดยอดสุดยอด
เอาเจาะเอาเจาะ
เอาเจ้า
ลองโชว์สักตัวนี้ดึงมีสักตัวนี้มันกินได้หมดเลยนะทั้งตัวเลยนะเธอ นี่พี่น้องดู ช้าๆหน่อย นี่ ไม่เห็นปลาแล้ว
ไม่เห็นปลาปลาไปไหน
นี่อ่ะ ชิมเลย
อ๋อชิมอีกใช่ไหมคะ
กินเลยไม่ได้ชิมกินจริงๆนี่แหละ
อืม เหนียวหวานนี่ดีเนาะ
นี่ดูปลาหน่อย เนี่ยดู เนี่ย
อืม
สุดยอดพี่น้อง
จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป
นี่
อืม
แพงจริงแต่ อร่อยจริงครับ
อ่า
มีโอกาสต้องซื้อชิมนะคนที่นี่เขาอาจจะกินบ่อยเขาอาจจะไม่ได้สนใจมันเราหรอกเป็นไง ผ่าน
สุดยอด
แต่ในตู้เย็นเรามีหลายเมนูมากเลยนะ ตู้เย็นตั้งแต่ออกบ้านมายังไม่ได้ปิดเลย
ไอ้นั่นเราก็ที่เอามาจากบ้านก็ยังมีอยู่
โบมีเยอะตู้เย็นก็ไม่ได้เคยได้ปิดเลยครับพี่น้องก็ พรุ่งนี้จะจัดตัวใหญ่พรุ่งนี้พี่จะขอต้มใส่ใบมะขามอ่อน
เนาะ
จะตื่นตี 5พรุ่งนี้ครับ
ถ้ามีปลาอีแคนะปลาแคเขาเอิ้นปลาแคบอกเฮ้ยตัวลายๆเหมือนแค่
ปลาแค่ยังไม่เท่ากับปลา
ปลาอะไร
เนี่ยปลานางตัวใหญ่เนี่ย
อืม
เนื้อมันแบบนุ่มแล้วก็อร่อยที่สุดแล้ว
อืม
ถ้าเป็นไอเนี้ยตัวใหญ่พวกนี้จะจัดปลานางหรือว่าปลาที่มันมีฟันเยอะๆเนี่ย เราไปถามไปดูในช่องครัวโรงเรียนแฟมิลี่เนี่ย
อ๋อปลาเมื่อเช้านั่นนะ
กิโล 500แต่ที่นี่เขาขาย320เขาบอกตัวใหญ่ๆน่าซื้อครับพรุ่งนี้จะตื่นเช้าๆเลยพี่น้อง
ค่ะ
คืนนี้ก็ขออาศัยนี่แหละเดี๋ยวเอารถไปจอดเสียบปลั๊กอาบน้ำอาบท่าตัดคลิป
สุดยอดเลยเนาะ
คงจะพักผ่อนไวๆหน่อยวันนี้เพราะว่าเหนื่อยมาไกลแล้ว
บรรยากาศดีได้เห็นน้ำโขงด้วยอืมตื่นเช้าแล้วก็ไปเดินตลาด
ไม่ใช่ดูบรรยากาศเขาบอกจังหวัดอุบลเนี่ยลืมบอกไป จังหวัดอุบลที่อำเภอโขงเจียมเนี่ย
ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นก่อน เราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนคนในประเทศไทย
อื
แล้วเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกก่อน
ม
คนทั้งประเทศไทยนี่ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นที่โขงเจียมไง แล้วพระอาทิตย์ตกก็ตกที่โขงคือเช้าก็เช้ากว่าเพื่อน
ตกก็ตกกันเพื่อน
มืดก็มืดก่อนเพื่อน
อื
ก็คือที่อำเภอโขงเจียมเนี่ยนะครับพี่น้องเคยดูพยากรณ์อากาศไหม
ม
พระอาทิตย์ตกเวลา 16 นาฬิกาที่โขงเจียม <laughs> นี่แหละ
อื
แซ่บๆพี่น้องเด้อ
ม
เอาละครับพี่น้องมาถึงเวลา โอ้โห
ชิม
ไม่ได้ถึงเวลาชิมถึงเวลากินแล้วก็มีหลายเมนูเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะตำกล้วยใส่หอย นา
อืม
มีหลากหลายเมนูแล้วก็จะเห็นว่าเรามาอยู่ใช้ชีวิตแบบไหนที่นี่ตามไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับเป็นเบื้องหลัง
ค่ะ ค่ะ
ลุงเด่นเดี๋ยวจะใส่ผ้าขาวม้าเดินไปอาบน้ำ <coughs> พ่อใหญ่เด่นอาบน้ำนะ
<laughs> พยายได้น้ำเนาะ
เข้าท่าอยู่เนาะปลาสูตรนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ได้มาอีกจานหนึ่งพี่น้อง
อืม
แซ่บเลยน้ำจิ้มก็
อันนี้ทอดตอนยกที่สองเนาะ อืมดังกรุบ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 
สุดยอดแล้ว หัวยังกินได้ฮะ
แล้วก็น้ำจิ้ม ข้าวแกง
ที่ของเตรียมพระที่ตกทางนี้เหรอ
ที่กินกระจกข้างเดียวกันกับบ้านเฮาเลย
ตอนนี้ 5:39 น.ยังจะสูงอยู่นะแต่ว่าที่โขงเจียมเนี่ยจะตกก่อนคนอื่นตกก่อนเชียงรายอ่ะ ตกก่อนคนในประเทศไทยแล้วกัน
อือฮึ
เป็นยังไงสูตรนี้เอามาทำ
อืมแซ่บแล้วเนาะ
ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพี่น้อง
เอาไปต้มก็สิแซ่บอีกแบบนึงเนาะแต่ว่าต้นตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ผมอยู่เชียงรายเพื่อนๆอาจจะเบื่อเรื่องลุงเด่นไปกินเนื้อกินอะไรนะแต่ว่ามาเนี่ยอย่าไปเบื่อเรื่องผมเรื่องในการกินปลานะครับเพราะว่า
กินปลาแล้ว
บ้านผมมันก็ไม่ค่อยมีเยอะขนาดนี้
โอ้
ปลาน้ำโขงเนาะ แซ่บแท้
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บยวนนะ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บอุบลนะ
ก๋วยจั๊บอุบล ขึ้นชื่อเด้ก๋วยจั๊บอุบลนี่
ซึ่งจังหวัดอุบลนี่เป็นจังหวัดใหญ่ เราก็คงจะอยู่อีกหลายวันอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคืนนี้อยู่โขงเจียมนะครับก็ขึ้นต่อไปก็ยังไม่แน่ลองทำการบ้านดูก่อน แต่ว่าผมก็จะขับรถเลาะ ริมโขง ไปเรื่อยๆ กว่าจะ <coughs> ออกจากนี่ก็คงจะอีกหลายวันอยู่นะครับ
ถ้าลุงเด่นจะไป ผมว่าลุงเด่นอยากไปเที่ยวลาวลุงเด่นไปทางไหนเที่ยวไหน
ปากเซ
อืม
ก็ไม่แน่เราดูครับอาจจะมีจังหวัดที่ผมอาจจะ
ออกช่องอุบลเนี่ยมะ ปากเส้นี่บ่
ช่องเมฆไงเธอเคยดูเคยฟังเพลงไหมล่ะ
อืม อะไรเงี้ยอยู่
ผู้สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้เด้
อืม
กินฮอดผู้สาวปากเซโอ้เสียงทำไม กินฮอดผู้สาวปากเซ ก็ข้ามที่ฝั่งช่องเมฆ <coughs> เราก็มีรถคันนี้รถคันนี้ยังไม่เคยข้ามที่ช่องเมฆแต่ว่ารถสปอร์ตไรเดอร์เคยข้ามแล้วแต่ว่าตอนนี้รถคันนี้ก็ มีเอกสารพร้อมที่จะข้ามได้เลย
ค่ะ
ทำประกันผมทำประกันราวรายปีนะ เนี่ย
เหมาเลยใช่ไหมลุงเด่นเหมา
จ่ายรายปีไว้ครับรถตู้คันนี้คือยังเหลือถึงปีหน้านั่นนะ ดีไม่ดีผมอาจจะข้ามผมจ่ายประกันแล้วก็รายปีข้ามไปก็เสียนิดๆหน่อยๆแล้วก็
เราเล่นที่แขวงใกล้ๆพอๆแล้วเนาะไปหาซื้อปลาไปดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวลองถามเขาดูก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเอาครอบครัวไปเนี่ย <coughs> มันถ้าไม่ใช่พาสปอร์ตแล้วเราก็มีพาสปอร์ตมานะแต่ปองคุณไม่มีพาสปอร์ตนี่กลัวจะข้ามได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็นั่งกินกันไปยาวๆพี่น้องเดี๋ยวใครอยากเห็นบรรยากาศ ตอนผู้จัดการเขาจะทำ
ตำกล้วยเต้ย
ตำกล้วยแล้วก็จะเห็นวิถีการใช้ชีวิตแบบในรถบ้านของเราว่าเราใช้ชีวิตกันแบบไหน ก็จะไปนอนตรงศาลาให้แหละพี่น้องนอนนี่ แต่ว่าวิวเราเป็นน้ำโขงนะ ใช้ได้เนาะ ไปแล้วครับพี่น้องก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะรีบ ไปนอนแล้วผมจะตัดต่อคลิปแล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นเช้าๆจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดเช้าโขงเจียมครับผมยังงงอยู่ปลาแพงขนาดนี้แล้วเขาขายกันทุกวันเนี่ย
เขาไปหามาได้ยังไง
แล้วเขาเอาเงินมาจากไหนเขาเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ
โอ้โห คิดหนักกับเขาบ่
คิดฮอดคิดนักก็เขาไหม
<laughs>
<laughs> รอดูไปแล้วครับสำหรับ EP นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โรงเรียนนะครับพรุ่งนี้ตี 5เจอกันครับพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ
สบายดีสบายดี
ถึงอุบลแล้วเด้อ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเด้อปลาหวานพี่น้องมึงแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บๆ
หอมกระเทียม
มันหวานอีหลีเด้เนาะ
ครับดี
อืม